น่ารัก น่ารัก Happy birthday. Thank you. Thank you everyone. ไฟจะบอกว่างานนี้แบบมันมันเป็นอะไรที่ไฟตั้งใจมากๆเลยนะคะ ตั้งใจแบบตั้งใจเพื่อทุกคนมากๆ เพราะไฟเองไฟรักแบบแฟนๆของไฟมาก So I would like to say that on my birthday party I have so many things to tell you guys. Um Thank for your love. So I will tell you guys on that day because I don't I doesn't want to cry on this on this day. ทั้งไทยแฟนแล้วก็ international fan. You guys my sweetheart. งั้นให้อีกให้อีกสิบสิบนาทีแล้วกัน ให้อีกสิบนาที
ผมมันไหวเหลือเกินแก้วตา เธอเหมาะจะได้เข้ารอบชิง แม่สุดยอดจริง
โอ้
ตอนเธอตอบคำถามแม่ฉันสวยงามยิ่งผมยอมให้เธอเข้ารอบ
Top five.
คุณเป็นที่หนึ่งของผม
You know, you do you know Jalan Goyang? Yeah. Happy birthday. Thank you. Selamat malam. Xin chào. ผมมีคุณทั้งใจ
ยิ่งกว่าซะอีกต้องเรียกนางฟ้าที่ลงมาสักทีจะแนบสนิทเอาใจผมไป
ผมยกให้คุณเลยสามพันเธอเหมือนกับหลุดออกมาจากเพลงที่ดาประจำ
พยายามจะอ่านคอมเมนต์ให้มันทันอยู่นะคะ Hi Brazil 你好 Hi Indonesia.
ครอบครองเวลาวันปานสวรรค์สรรสร้างให้
Italy love you. Thank you. Love you too.
ที่แก้มเธอนั้นไม่อยากให้ใครมาชิดชวน
อยากรู้จังเลยว่าเขาจะมาในธีมไหนกันนะ หยิบอันนั้นให้พี่หน่อยดิอืมอืมอืม
ต้องบอกผม คะแนนของผมให้เธอทั้งใจนางงามน่ารักยิ่งฟ้าซะอีก
พี่ฝ้าย is my
ต้องเรียกนางฟ้าที่ลงมา
พี่ปีมาลี Happy birthday อันนี้ของขวัญ
สถิตจะแนบสนิทเอาใจผมไป
ปีที่แล้ว Thank you อยากรู้จังเลยว่าแบบ แฟนๆ ทั้ง inter fan ทั้งไทยแฟนเขาจะมาในธีมไหนที่คิดถึงฝ้าย เห็นได้ยินคร่าวๆมาว่ามีซุ้มยาดองด้วยเหรอ มีด้วยเหรอ มีหมอลำมียาดองด้วยเหรอ ตกใจอยู่นะ มันคืออะไรที่คิดถึงฝ้ายก็คือซุ้มยาดองนี่เหรอ หรือว่าไง เอาดีๆ
เริ่มจากคนนี้มันชื่ออีเมอหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจเหี่ยว
จะบอกว่า
ออกทัวร์ที่ไหนไม่มีทาง
Birthday Party ของฝ้ายเนี่ย ถ้าคาดหวังจะให้มาแบบ
แน่ๆเชียว
โอเปร่าเฮาส์อะไรอย่างเงี้ย อาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังได้ เฮ้ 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 มันก็คือ มันก็คือการเป็นตัวฝ้ายที่ดีที่สุด
โอ๊ยยังไงก็ไม่รู้กี่ขวดกี่แก้วก็ไม่รู้อดอยากปากแห้งมาจากไหนยะ เมาแล้วก็เรือเกรงใจเพื่อนๆบ้างนะอีเม ช่วยหยุดหน่อยได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเมาแล้วก็พังหูอะไรอีกไม่รู้เดี๋ยวเอาแล้วเดี๋ยวราดหูอีกหรือปากหรืออีเมื่อวานเพิ่งร้องงอแงอกหักยังอยู่ไหมวันแล้วมันเป็นไปได้ไงวันนี้จะเอาผัวเมรอนอีเมรอนเมรอนเลย
มัน
อีเมรอนเมรอนเลย
อาจจะ <laughs> อาจจะทำให้ทุกคนผิดหวังนะคะ ถ้าแบบ ทุกคนคาดหวังจะได้ยินแบบเพลงแจ๊ส <laughs> อ๋อหรือทุกคนไม่คาดหวังอยู่แล้ว <laughs> ไม่ขำอ่ะ วันนั้นทุกคนคาดหวังที่จะเห็นฝ้ายในร่างไหน กดหนึ่งร่างฝ้ายกดสอง ลี่ลี่สามมะลิ